สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ มีดหมอวาระวันเกิดนะครับ อายุครบ 99 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ลวดลายก็จะประมาณนี้นะครับ ตอกอักขระเลขยันสวยงามนะครับ มียันถือว่าเป็นตามตำราทางสายหลวงพ่อเดิมนะครับ สายต้นตระกูลสายหลวงปู่เทศเลยนะครับ จัดสร้างตอนปี 2563 ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมในปี 2563 นะครับ ปี 63 นะครับจะตอกเป็นโค้ดนะครับ ก็เป็นโค้ดพัด 99 นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเก๊เยอะนะครับ มองโค้ดให้ชัดนะ แล้วก็จะมีโค้ดศาลา บ่งบอกว่านะครับร่วมสร้างนะครับศาลา100 ปีนะครับ มาดูไม้นะครับ ไม้ก็ทำจากหอฉันเก่านะครับ สวยงามเลยนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ตอกว่านะครับวันเกิดอายุวัฒนมงคล 99 ปีนะครับ แล้วก็มียันนะปัตตลอดนะครับมะอะอุนะครับ แล้วก็อักขระที่ต่อก็จะเป็นนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะครับ ตรงนี้ด้านล่างก็จะเป็นนะครับยันองค์พระปิดตานะครับ ถือว่าเป็นมงคลโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาด ฝั่งนี้จะเป็นนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ตอกเป็นนะโมพุทธายะ เป็นยันที่หลวงพ่อเก่งมาก หลวงพ่อใช้บ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงหน้าหน้าทองนะครับ สายหลวงพ่อพัดนะครับ จะเรียกว่ายันนั้นว่าเป็นยันดอกรักนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะตอกเป็นหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะครับ แล้วก็ลงสลักว่า 2563 ถือว่าเป็นรุ่นนิยมนะครับ ปี 63 นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นยันลงใบมีดสายหลวงปู่เทศวัดสัตทะเลนะครับ ที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิม แล้วก็เป็นทวดของหลวงพ่อพัดอีกหนึ่งทีนะครับ ลองสังเกตจะเห็นยันนี้อยู่ในหลายๆรุ่นสายหลวงพ่อพัดนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับจิเจรุนินะครับ นี่เป็นหัวใจพระอภิธรรมนะครับ ถือว่าเป็นพระคาถาคุ้มครอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระคาถาที่อยู่คู่กับที่อยู่ในจักรนารายณ์จะมีหัวใจเปรตแล้วก็มีจิเจรุนิที่เป็น หัวใจ พระอภิธรรมนะครับ เป็นพระคาถาคุ้มครอง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นนะครับ พุทธสังมินะครับ เป็นหัวใจยอดศิลป์เด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็คงกระพันชาตรี นะครับ หรือเขาจะเรียกอีกหนึ่งอย่างนะครับว่า บทไตรสรณคมนะครับ ถือว่าเป็นการอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ มาปกปักรักษานะครับ ให้ยันนี้นะครับมีคุณวิเศษ นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยันที่ดีนะครับผมเลขโค้ดจะตอกอยู่บริเวณสันมีดนะครับ เลขโค้ดเนี่ยนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ สร้างเพียง 999 เล่มนะครับ และก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับหรือใครจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์ 0634974628 นะครับจะมีไลฟ์สดนะครับแล้วก็เปิดแบ่งเช่าบูชาใครสนใจก็แอดไลน์มาได้ก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับ